โมเมนตัมในระยะสั้นของตลาดหุ้นเวียดนามดูดีขึ้นนะฮะหลังจากที่ตัว Index ล่าสุดเนี่ยทะลุกรอบดัชนี สองร้อย วันนะครับ Moving Average ย้อนหลังนะครับรวมไปถึงการปรับเพิ่มประมาณการกำไรของนักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็ขึ้นมาอย่างน่าสนใจมากๆครับ ส่วนการปรับขึ้นของตลาดหุ้นเวียดนามในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่ามาด้วยความแข็งแกร่งมากๆนะฮะเพราะว่าถ้าเราดูองค์ประกอบนะครับ member สมาชิกของดัชนีเขาเนี่ยเอ่อเรียกว่ามีสัดส่วนประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่เทรดอยู่บนค่าเฉลี่ย สองร้อย วันย้อนหลังครับ ในเชิงของนโยบายนะครับก็มีปัจจัยสนับสนุนเข้ามานะครับหลังจากที่แบงก์ชาติเวียดนามเนี่ยก็ได้มีการหั่นดอกเบี้ยเป็นครั้งที่สามของปีแล้วนะครับตรงนี้ก็น่าจะช่วยลดทอนแรงกดดันที่เคยเกิดขึ้นในตลาดหุ้นช่วงที่ผ่านมาด้วยครับ ครับสวัสดีครับก็จากฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ Trinity นะฮะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับรายการ Vietnam Focus นะครับเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับมาอัปเดตภาพของตลาด หุ้นเวียดนามเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็มองภาพในระยะสั้นในระยะกลางกันต่อนะครับว่าตลาดหุ้นเขาน่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไรบ้างนะฮะซึ่งในหัวข้อวันนี้นะครับก็จะเห็นจาก ในสไลด์ของเรานะครับว่า เวียดนามนะฮะดูเหมือนนะครับดูเหมือนในช่วงสั้นๆเนี่ยจะเริ่มฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้บ้างนะครับ Resurrection ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรียกว่า catalyst ในแง่ของนโยบายนะครับหรือว่าจะเป็นในแง่ของ sentiment นะครับที่เราเริ่มเห็นแล้วว่าในเชิงเทคนิคต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นมาด้วย นะเพราะฉะนั้นไปกันเลยนะครับในส่วนของสไลด์ในวันนี้นะครับอาจจะเริ่มที่ปัจจัยทางด้าน sentiment แล้วกัน นะครับเพราะว่าเวียดนามหุ้นเวียดนามเองนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นดัชนีดัชนีหนึ่งนะครับที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันแกว่งในกรอบที่แคบมาโดยตลอดนะครับเป็นลักษณะของ pattern sideways แกว่งแคบ นะครับแต่พอในช่วงระยะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังสุดตรงนี้นะครับดัชนีเริ่มมีการดีดทะลุกรอบที่เคยแกว่งตัว sideway ขึ้นมานะครับและถ้าดูเนี่ยในแง่ของ technical performance นะครับล่าสุดเนี่ยตัวของ VN-Index เนี่ยก็มีการปรับสูงขึ้นมาทะลุระดับเส้น moving average สองร้อย วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Bloomberg มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเล่นด้วยนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเวียดนามเนี่ยดูเหมือนจะเป็นประเทศหนึ่งที่ในเชิงเทคนิคนั้นเนี่ยมีสัญญาณ bullish signal เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับนอกเหนือจากสัญญาณเชิงเทคนิคที่ดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าองค์ประกอบนะฮะองค์ประกอบของการปรับขึ้นรอบนี้เนี่ยมันมาด้วยความแข็งแกร่งทั้งตลาดเลยก็ว่าได้นะครับดูได้จากรูปนี้นะครับก็คือว่า เราพยายามเปรียบเทียบนะฮะดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามซึ่งก็คือเส้นสีแดง นะครับเทียบกับนะครับองค์ประกอบหรือว่า Member นะฮะจำนวนสมาชิกจำนวนหลักทรัพย์ที่อยู่ในดัชนีที่ ราคาปัจจุบันเนี่ยก็ซื้อขายด้วย ระดับที่สูงกว่านะครับตัวของค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน moving average นะฮะในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้เลยนะครับว่า ตอนที่ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามเนี่ยซึมเป็นขาลงนะครับนับตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้ว นะฮะเรียกว่า percentage นะครับของหุ้นที่ trade above นะฮะสองร้อย moving average เนี่ย เรี <coughs> ยกว่าต่ำมากนะครับเหลือประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดในตลาดเท่านั้น นะแต่พอนานมาณวันนี้นะครับในช่วง เดือนพฤษภาคมต่อเนื่องถึงเดือนมิถุนายนตรงนี้เนี่ยปรากฏว่านะฮะจำนวนสัดส่วนหุ้นที่เทรดนะครับเรียกว่าซื้อขายด้วยราคาปัจจุบันที่สูงกว่านะครับค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน moving average เนี่ยตอนนี้เนี่ยสัดส่วนดังกล่าวขึ้นมายืนใกล้ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับการขึ้นมาของดัชนีหุ้นเวียดนามซึ่งต้องบอกว่าถ้าดูจากรูปเนี่ย เพิ่งขึ้นมาไม่เยอะเท่านั้นนะครับแต่สัดส่วนหรือว่า market breadth นะครับความเรียกว่าความแข็งแกร่งของตลาดตรงนี้เนี่ย ขึ้นมาเรียกว่าเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ช่วงประมาณ คิว หนึ่ง คิว สอง ปีที่แล้วแล้ว นะครับสัญญาณแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับการขึ้นของ Index ค่อนข้างแข็งแกร่งโดยรวมแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ในระยะสั้นนะครับ ทีนี้นะครับนอกเหนือจากปัจจัยเชิงเทคนิคนะครับที่เราพูดไป นะฮะคงจะต้องวิเคราะห์ปัจจัยเชิงพื้นฐานประกอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งไอชาร์ตที่เราเคยพูดพูดมานะฮะว่าวิเคราะห์ในภาพของ fundamental นะครับภาพของ valuation เนี่ยนะครับอันนั้นมัน no doubt อยู่แล้วนะฮะว่าตลาดหุ้นเขาเนี่ยมันอยู่ในโซนด้านล่างนะฮะโซนที่ถูกมากๆไม่ว่าจะดูในมิติของ price to earnings หรือว่า price to book นะฮะเพราะฉะนั้นเราเก็บภาพเหล่านั้นเอาไว้นะครับคงจะไม่ได้มาพูดในส่วนของเดือนนี้แต่เดือนนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะหยิบมาเนี่ยก็คือเรื่องของ momentum นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของ earnings momentum นะครับการปรับเปลี่ยนประมาณการของนักวิเคราะห์ในตลาดนะครับเราก็จะเห็นนะว่า ช่วงที่ผ่านมานะครับไล่ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภานะครับมาจนถึงสักประมาณสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเนี่ย เราจะเห็นโมเมนตัมของการปรับลดประมาณการเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่พอเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาต่อเนื่องมาจนถึงสัปดาห์แรกของมิถุนาเนี่ยภาพเนี่ยเริ่มกลับกันนะครับเริ่มเห็นนักวิเคราะห์ในตลาดเนี่ยออกมาปรับเป้าปรับเพิ่มประมาณการนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็เลยเป็นตัวช่วย support นะฮะในแง่มุมของปัจจัยเชิงพื้นฐานด้วย ถัดไปนะครับในส่วนของภาพปัจจัย macro นะฮะในเชิงของนโยบายก็เกื้อหนุนด้วยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดกันมาแล้วนะครับว่า แรงกดดันเงินเฟ้อนะฮะซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นแรงกดดันที่เกิดขึ้นทั่วโลกในช่วงที่ผ่านมานะครับในส่วนของเวียดนามเนี่ยเริ่มที่จะชะลอลงแล้วก็เป็นภาพที่ สบายใจมากขึ้นนะครับดูจากตัวเลขเงินเฟ้อเดือนล่าสุดเดือนพฤษภาเนี่ยเหลือเพียงแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเท่านั้น นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเราเชื่อว่ามันอยู่ใน scope ที่ แบงก์ชาติของเวียดนามนะครับ State Bank of Vietnam เนี่ยสามารถที่จะสบายใจนะครับแล้วก็เบาใจในเรื่องของการทำนโยบายได้นะครับซึ่งก็เลยไม่น่าแปลกใจนะครับที่ว่าทำไมในเดือนที่แล้วเราก็เห็นการ ปรับลดนะฮะในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติเวียดนามลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวของ refinancing rate นะครับก็ลงมาอยู่ที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้วนนะครับเป็นการปรับลดครั้งที่สามแล้วนะฮะนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับช่วงเดือนมีนายังอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับณวันนี้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณในเชิงบวกเหมือนกันนะครับในเชิงฝั่งนโยบายที่เข้ามาเกื้อหนุนในส่วนของตลาดหุ้นด้วยนะฮะก็อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกที่เกิดขึ้นนะครับทั้งในเชิงของ sentiment นะฮะในเชิงของ technical แล้วก็ในเชิงของภาพ policy ในประเทศด้วยนะฮะ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราอาจจะต้อง ระมัดระวังต่อไปแล้วกันนะครับก็คงจะต้องยอมรับตรงๆนะฮะว่าเวียดนามมันคงจะไม่ได้สวยหรูซะทีเดียวนะครับคงจะไม่ได้มีปัจจัยบวกซะทีเดียวในช่วงนี้ปัจจัยเฝ้าระวังก็คงจะต้องมีต่อไปนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราเคยพูดมาตลอด นะฮะว่าด้วยในแง่เชิงมิติทางเศรษฐกิจของประเทศเขาเนี่ยมันเป็นประเทศเปิดนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยโดยเฉพาะการส่งออกเนี่ยมัน depends บนเศรษฐกิจ ภายนอกซะเยอะนะครับโดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างตัวของอเมริกาเนี่ยนะครับการส่งออกไปเวียดการส่งออกของเวียดนามไปอเมริกาเนี่ยเป็นสัดส่วนอันดับหนึ่งอยู่แล้วถ้าสมมตินะครับในช่วงถัดไปเนี่ยตัวของสหรัฐเป็นอะไรไป นะครับและ Final Demand เนี่ยได้รับผลกระทบเนี่ยแน่นอนนะครับตัวของเวียดนามเนี่ยภาคการส่งออกรวมไปถึง จี ดี พี ของเขาเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ดูจากตัวเลขล่าสุดได้นะครับ Export ของเวียดนามในเดือนพฤษภายังคงหดตัว นะครับแต่อาจจะพอเบาใจขึ้นได้บ้างนะครับเพราะว่าการหดตัวในเดือนพฤษภาเนี่ยก็อยู่เพียงแค่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับเทียบเคียงกับก่อนหน้านี้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ต้องถือว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นบ้างนะครับ มีอะไรอีกนะครับการส่งออกที่หดตัวเนี่ยมันก็เลยทำให้ภาคการผลิตของเขานะครับในส่วนของตัวเลข พี เอ็ม ไอ เดือนพฤษภาคมยังคงไหลลงต่อเนื่อง นะฮะล่าสุดเลเวลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า จุด นะครับเป็นโซนต่ำกว่า ห้าสิบ อย่างต่อเนื่องนะครับก็คืออยู่ในโซน contraction นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ลงทุนหุ้นเวียดนามถ้าเป็นไปได้นะครับและสามารถที่จะ dig deep ลงไปเป็นหุ้นรายตัวราย sector นะครับคงจะต้องหันไปเน้นนะครับในส่วนของกลุ่ม domestic ต่อไป นะครับกลุ่มอะไรก็ตามนะฮะที่ expose กับเศรษฐกิจภายนอกนะครับ expose กับภาคการส่งออก นะครับก็อาจจะต้องยอมรับว่ายังมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็คงจะต้องไปตรวจสอบนะฮะในส่วน performance ของ ตลาดหุ้นเวียดนามเขาในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับรวมถึง performance ของกองทุน ที่เราไปลงทุนด้วยนะครับก็คือ เอส เอส ไอ เอส ซี เอ นะฮะปรากฏว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเดือนที่ perform ได้ดี นะครับ VN-Index เนี่ยตัว benchmark เนี่ยก็ให้ผลตอบแทนไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับส่วน performance ของ portfolio ของเรานะฮะก็ให้ผลตอบแทนบวกไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับในเชิงกลยุทธ์ก็คงจะเหมือนเดิมนะฮะสำหรับใครที่ลงทุนเป็นลักษณะของ ดี ซี เอ นะครับทุกๆเดือนอยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะ ดี ซี เอ ต่อได้นะครับ valuation เนี่ยหายห่วงอยู่แล้วนะครับมันอยู่ในโซนที่ถูกมากอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการที่จะ ปักธงลงไปเลยว่าเขาจะขึ้นตรงไหน นะครับหรือ bottom แล้วหรือยังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดที่เรามองเนี่ยสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามยังคงเป็นลักษณะของ ดี ซี เอ ต่อไป นะครับส่วนใครที่อาจจะยัง พอร์ตว่างๆนะครับหรือว่ายังมี cash อยู่ในเชิงเทคนิคละกัน นะครับสายเทคนิคนะครับสายนักทุนระยะสั้นเนี่ยเราก็มองว่าด้วย sentiment ที่มันดีขึ้น นะครับเทคนิคเพิ่งทะลุระดับเส้นสองร้อยวันขึ้นมานะครับ market breadth นะครับขึ้นมาด้วยความแข็งแกร่งนะครับด้วยองค์ประกอบของสมาชิกดัชนีที่ขึ้นมาพร้อมเพรียงกันแบบนี้นะครับในเชิงระยะสั้นก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ ชอบการลงทุนระยะสั้นนะครับก็มองว่าสามารถที่จะทยอยเข้าซื้อในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเหมือนเดิมนะฮะกองทุน เอส เอส ไอ เอส ซี เอ ของเรานะครับสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่การตลาดของเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะครับหรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม ห้า แปด นะฮะก็สำหรับผมวันนี้มีเท่านี้ครับพบกันใหม่ในส่วนของเดือนกรกฎาคมขอบคุณครับ